อีกอันหนึ่งเป็นพระศิวะเก่งจีนที่ละหนึ่งสองที่
อ๋ออันอันของ
ใช่ ที่พระศิวะจุดระวังในกระถางนะคะ
ไปวางตรงไหนคะแม่
แล้ว ในกระถางธูปนะพระแม่กวนอิมหนึ่งดอก แล้วก็พระศิวะหนึ่งดอกของโยมผู้ชายแล้วจีวรก็ถวายได้เลย เอ้ยไม่ใช่เอ่อผ้าขาวด้านหน้า
ผ้าขาวถวายก่อนได้เลยใช่ไหม
ที่ดอกบัวที่ดอกบัวพระแม่จุดกระเทียนกับจุดกำยานก่อน
จุดกำยางอันนึงก็ถวายอันนึงแล้วก็เอาตัวนี้ไป
อืมค่ะแล้ว
ผ้าก็ที่อ่าเมื่อใส่บาตรเสร็จแล้วถึงกระดาษเอาไปเผา
เผา อ่าไปนี่เลยค่ะแม่หนูร้อยร้อยแปด
อ่าร้อยแปด
อันนี้ก็พา
นี่ก็จะพามาถ่ายมุมหลาย ๆ มุมที่ไม่ค่อยเห็นกัน มีระฆังไทยอยู่รอบ ๆ ด้วย มี
ว่ามันสวยงามมากพระตำหนักตำหนักพระแม่ เป็นอันนี้เป็นพระจีนเหรอนี่คือเป็นเป็นเป็นพระจีนใช่ไหมลูก
อะแม่เคยดูตำนานพระถังซัมจั๋งปะ
อ๋อ
ใช่ปะอ๋อเป็นพระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
เออ
อ๋อ
ร่วม ร่วมได้หมดถ้ามากน้อยได้หมดได้คนพอ
อ๋อ จ้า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 
วันที่วันนี้ยี่แปดอ่ะวันนี้ยี่แปดมิถุนายี่แปดมิถุนาหกสาม
อ่ะเผาไปนะถึงไม่ดีออกไป นี่อีกไหนต่อหน่อยที่ขีดจะหน่อย
มีไฟให้ทุกอย่างอะ
อ๋อเขาติดกับลูกให้
อืม
อันนี้ปลาตำนานคืออะไรลูก
อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคือปลาอะไร
ปลาอะไร
แต่ว่ามันมีพระแม่ธรณีอยู่ตรงนี้ มีเสือแต่ว่าปลาแต่ปลาไม่รู้คืออะไร
แม่ธรณี อืม
อันนี้
นักพระแม่กวนอิมนี่มีไก่
ทำ
เรียบร้อยแล้ว
เป็นพินอิน
โอ้โหทำไมไม่เอาตัวกระจกส่องไปทางนู้นมันไม่เห็น
เออ สูง แล้วไม่ได้เข้าไปทางไหนบ่หน่อยทางเขาไม่เข้าไปบ่
เท้าเฮ็ดอยู่พี่เดียวก็ต้องขอไปเยี่ยมเพื่อกัน.